คลื่นข่าว MCOT News FM 100.5 ทลายทุกข้อจำกัด ฟังชัดทุกเรื่อง
สวัสดีครับ ผมไพศาลมังกรชยาผู้ดำเนินรายการเจาะลึกประเด็นร้อนนะครับ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที เราจะคัดข่าวร้อนในแต่ละวันนะครับ มาเจาะลึกเอาว่ากันด้วยของจริง ก้าวข้ามวาทกรรมที่แต่ละฝ่ายสาดใส่เข้าหากันนะครับ ก้าวข้ามเรื่องของปฏิบัติการ I.O. และก้าวข้ามเรื่องของการปั่นกระแสทางโซเชียลครับ เราว่ากันด้วยเรื่องของจริงของแท้ครับ
ข่าวไวใกล้ชิด ตรงใจ เป็นสปอตไลท์ให้สังคม
ร่วมคุยข่าวผ่านทาง 468 3999 และ Official Line @MCOTNews
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วงแชร์เล่าข่าวเด็ด
ช่วงสุดท้ายของแชร์เล่าข่าวเด็ดนะครับวันนี้ผมถวัลย์และก็หลานเก๋นะฮะอยู่กับคุณฟังทาง
ค่ะ
FM 100.5 คุณนินแอนเคทีถามว่าถ้าจะโหลดสติกเกอร์ไลน์ก่อนโหลดเขาให้เราอนุญาตเข้าถึงข้อมูลเราแบบนี้ทำได้เหรอคะ ก็อย่าไปโหลดสติกเกอร์เขามาใช้สิ
ใช่เก๋เก๋เองเก๋เองเก๋พอเขาบอกว่า ถ้าจะโหลดแล้วเราต้องอนุญาตอะไรแบบเนี้ยเก๋ก็จะไม่เอาเหมือนกันนะสติกเกอร์ตัวนั้นอะ
อ๋อ คืออะไรก็แล้วแต่นะที่ถามว่าอะไรนะ
มันจะเข้าถึงข้อมูลของเรา
ขอเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้เนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราเป็นห่วงเรื่องข้อมูลพวกนี้นะอย่าไปรับเลย
ใช่
นะของฟรีบางทีเนี่ยมันจะทำให้เราเดือดร้อนภายหลังได้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทาง Facebook ของเราเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเรื่อง SMS เนี่ยโอ้โห เสียรู้ไปหลายสิบบาทแต่ละเดือนเหมือนกันนะ
อืมบางคนไม่ใช่แค่10 บาทนะคะเป็นหลักพันก็มี
ใช่เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไม่ได้แจ้งความจำนงที่จะรับ SMS และต้องเสียตังค์เนี่ยอย่างที่กสทช.บอกนะครับว่า2ปีให้หลังเนี่ยคุณไปขอคืนได้เลย
ใช่ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิทธิ์ของเราที่เราสามารถทำได้นะคะ แล้วก็คือเราไม่ได้ผิดอ่ะ
ครับ
ให้ไปที่โอเปอเรเตอร์แล้วก็ไปบอกเขาเลยว่าเขาให้เขาไปหาหลักฐานมานะคะเราจะได้เหมือนแบบเป็นข้อพิพาทกันแล้วก็เราจะได้เงินในส่วนตรงนั้นคืนมา
ฮะ แล้วมันมีคำหนึ่งนะที่ท่านกรรมการประวิตรบอกมาสักครู่
ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวนี้มือถือชอบลักไก่
อ่า
ก็แบบประเภทที่ว่าอะไรนะโปรยไปอ่ะใครที่ทวงคืนก็ยกเลิกให้
ค่ะ
ใครไม่ทวงคืนก็เก็บตังค์ไป
ใช่ ท่านใช้คำว่าคุณประวิตรใช้คำว่าเหมือนแบบคือด้วยความที่ไม่รู้กฎหมายด้วยความที่ไม่รู้กฎหมายนะคะแล้วอาจจะเป็นเหมือนแบบคนแบบปล่อยผ่านนะ
ครับ
เออแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถทำได้ลองไปดูนะคะ
นะ ครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกันนะน้องเก๋
ค่ะ
เรื่องของโครงการที่จะเรียกว่าเปิดเมืองให้ท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของด้านการเงินอะไรต่างๆเนี่ยจากทางภาครัฐ
ค่ะ
นะฮะ ก็คือเรื่องของโครงการ
เราเที่ยวด้วยกันใช่ไหม
แล้วก็อีกชื่อหนึ่ง
เป็น
ทัวร์เที่ยวไทย
ทัวร์เที่ยวไทยค่ะ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาก็เริ่มลงทะเบียนกันแล้วนะครับเห็นบอกว่าจำกัดแค่2ล้านสิทธิ์นะคุณผู้ฟัง
คือเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเป็นเฟส3แล้วนะ
ครับผม
ผ่านมาเฟส1เฟส2เนี่ยผ่านมาแล้วแล้วก็เฟส3นี้เนี่ยจะเปิดอีกจำนวน2 ล้านสิทธิ์แล้วก็โครงการทัวร์เที่ยวไทยจำนวน1ล้านสิทธิ์นี่เก๋เข้าไปล่าสุดนะคะ
ฮะ 2 ล้านสิทธิ์ ครับ
www เราเที่ยวด้วยกันนะคะจำนวนสิทธิ์ที่พักตอนนี้เนี่ยคงเหลือนะคะอยู่ที่
เหลือเท่าไหร่ฮะ
2ล้านสิทธิ์นะไม่แน่ใจเดี๋ยวเพราะว่า
อุ้ยไม่พี่เข้าไปวันก่อนเนี่ยเหลือประมาณล้านกว่าสิทธิ์
เหรอคะ
เมื่อวานตอนเย็นๆเนี่ย
เดี๋ยวรอดูอัปเดตงั้นเดี๋ยวอัปเดตกับทางผู้ว่าททท.กันดีกว่า
ครับ ตอนนี้เราจะพูดคุยกับผู้ว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับคุณยุทธศักดิ์สุภสรนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณถวัลย์คุณจุฬารัตน์ครับ
ค่ะ
โอ้นี่ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะฮะเราจะได้เที่ยวทั่วไทยแล้วนะครับ
เห็นบรรยากาศต่างจังหวัดนี่หลายๆจังหวัดนะคะช่วงหยุดยาว3วันที่ผ่านมานะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
อืม
นี่คนไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็ดูจำนวนเพิ่มเยอะขึ้นนะคะท่านผู้ว่า
ใช่ครับก็ยังเป็นแนวโน้มคือการเดินทางท่องเที่ยวรูปแบบการเดินทางท่องเที่ยวที่หลังที่เราคลายล็อกดาวน์นะครับซึ่งก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวหินพัทยาเขาใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะคลาคล่ำไปด้วยทางผู้คนนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สังเกตอย่างหนึ่งก็ทุกคนก็ไปลักษณะเป็นครอบครัวแล้วก็มีความระมัดระวังการเป็นการเที่ยวแบบวิถีใหม่ครับ
ค่ะ
อืมคราวนี้โครงการนี้ที่ท่านได้แถลงข่าวไป
อืม
ครับ
เมื่อวานเนี่ยมันมีโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส3นะครับกับโครงการทัวร์เที่ยวไทย2โครงการนี้มันต่างกันยังไงฮะ
ครับ ครับ เราเที่ยวด้วยกันนี้นะครับเป็นเฟส3นะครับดำเนินการต่อเนื่องก็คือมีเฟส1เฟส2มาแล้วนะครับที่ผ่านไปแล้วประมาณสัก6ล้านสิทธิ์สำหรับห้องพักนะครับแล้วก็เปิดให้มีการลงทะเบียนนะครับแล้วก็มีการจอง1คนเนี่ยได้15ห้อง
อืม
นะครับเมื่อเดินทางไปพักแล้วเนี่ยนะครับนอกจากจะสิทธิประโยชน์เรื่องของห้องพักแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของค่าสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินด้วยนะครับรวมทั้งในเรื่องของ e-voucher ในการใช้จ่ายระหว่างที่เดินทางไปพักผ่อนกันนะครับแล้วก็สำหรับก่อนหน้านี้เนี่ยก็สิทธิ์ก็หมดไปละนะครับแต่ที่จริงเราก็จะเริ่มโครงการเฟส3เนี่ยตั้งแต่เราประมาณสักเดือนพฤษภาคมนะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์การระบาดระลอกใหม่เนี่ย
อืม
ทางรัฐบาลก็ให้เราชะลอไปก่อนนะครับแล้วก็กลับมาเปิดตัวใหม่นะครับครม.รับทราบเมื่อเราดำเนินโครงการนี้เมื่อวันที่21กันยายนที่ผ่านมาและวันที่24คือเมื่อวานนี้นะครับเราก็เปิดให้มีการลงทะเบียนนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ไม่เคยได้รับสิทธิ์นะครับเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนนะครับนั้นเมื่อวานนี้ก็มีคนประชาชนไปลงทะเบียนรวมกันมากกว่า
ค่ะ
300,000 คน
อ๋อ
นะครับนะฮะแล้วก็ส่วนจะเริ่มจองเนี่ยนะครับจะเริ่มจองได้ในวันที่8ตุลาคม นะครับแล้วก็ให้เดินทางจริงเนี่ยเนื่องจากต้องเป็นการจองล่วงหน้า7วันนะครับฉะนั้นจะต้องเดินทางจริงในวันที่15ตุลาคมนั่นที่คุณถวัลย์บอกเข้าไปดูในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน
อืม
.com เนี่ยนะครับ
ฮะ
ยังเป็น2ล้านสิทธิ์อยู่ครับ
อ๋อ2 ล้านสิ
ค่ะ
ยัง2ล้านสิทธิ์ครับ
<laughs> เก๋ก็เลยงงว่าเก๋พูดอะไรผิดไปหรือเปล่าเพราะ
<laughs> ยังครับ
อ๋อเหรอฮะ
ว่าเก๋เห็นเข้ามา
ยังเป็น2ล้านสิทธิ์เพราะว่าจะเริ่มวันที่8นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดทุกคนทราบดีว่าตอนนี้ถ้าเกิดเข้าไปในแอปพลิเคชันเดิมก็คือเป๋าตังยังไม่มีปุ่มในเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันนะครับเนื่องจากอยู่ระหว่างการขออนุมัติจากทางApple
อ่า อ๋อ
Store กับทางเรื่องของ Google Play อยู่นะครับนั้นเมื่อวันที่8เนี่ยท่านก็เตรียมตัวนะครับแล้วก็ทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเมื่อมีการชำระเงินไปแล้ว 60% ปุ๊บจำนวนห้องก็จะตัดไปเรื่อยนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า คนไทยคงอยากจะเที่ยวกันประกอบกับเป็นช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับธรรมชาติสวยงามไม่ว่าจะในภูมิภาคใดของประเทศไทยก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะดังนั้น อาจจะต้องเขาเรียกว่าต้องรีบกันหน่อยนึงนะครับ
เอ๊ะท่านผู้ว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยที่บอกว่าให้เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยอันนี้คือมันเป็นจองสิทธิ์แบบไหนฮะ
ยัง ก็เป็นการรับสิทธิ์ก่อนฮะเพราะทุกคนต้องเข้าไปนะฮะจะใช้บัตรประชาชนไปเพราะ1คนเนี่ยมี15สิทธิ์
ค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าถ้าเราดำเนินการมาแล้วเนี่ย2เฟสนะฮะเนี่ยอันนี้เมื่อวานนี้เป็นการเปิดเฟสใหม่ก็คือเฟส3คนลงทะเบียนไปแล้วเฟส1เฟส2เนี่ยนะครับ มากกว่า8ล้านคน
ครับ
นะครับแล้วบางคนก็ใช้สิทธิ์ไปแล้วเช่น1คนได้15ห้องถูกไหมครับ
ค่ะ
บางคนใช้ไปแล้ว10ห้องคือก็เหลือ5ห้องก็จะมาใช้ในเฟส3ได้ นะครับนั้นเมื่อวานที่ลงทะเบียน
อืม
300,000 คนเนี่ยเขาได้ปุ๊บเขาจะได้ทันที15ห้องนะครับสำหรับคน1คนต่อสิทธิ์แต่ว่าสิทธิ์พวกนี้จะต้องรีบไปจองนะครับเพราะมีแค่ห้องอยู่แค่2ล้านถูกไหมครับ
ครับ อ๋อ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยต้องคอยตรวจเลขด้วยตรงนี้มันลดหรือเปล่าเพราะช่วงพีคๆเนี่ยนะครับช่วงพีคๆเนี่ยของเราเนี่ยนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบางวันเนี่ยสูงถึงประมาณ
ครับ
5-6 หมื่นห้องต่อวันนะครับ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย2ล้านห้องเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับบางทีอาจจะแค่เดือนหนึ่งแค่นั้นเองเพราะเริ่มจองตั้งแต่วันที่8เริ่มเดินทางได้ถึงวันที่15และจะเดินทางนะครับจองวันสุดท้ายคือวันที่24มกราคม2565และเดินทางได้วันสุดท้ายคือวันที่31มกราคม2565ดังนั้นเนี่ยหลายคนก็วางแผนแล้วล่ะนะครับจองไปก่อนเลยปีใหม่จะไปที่ไหนนะปีนี้เข้าดาวก็คงไม่อยากอยู่กรุงเทพอาจจะไปเชียงใหม่ไปนอนนับดาวหรืออาจจะไปริม
อืม
อืม
ทะเลสวยๆเพราะราคาค่าห้องพักก็ถูกเป็นพิเศษในช่วงเวลาแบบนี้นะครับในช่วงที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศยังไม่เข้ามาดังนั้นเนี่ยผมต้องเรียนนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับก็ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ใหม่ใครที่นะครับรับสิทธิ์เดิมและมีสิทธิ์ห้องเหลืออยู่ก็เตรียมตัวใช้สิทธิ์ในวันที่8ตุลาคมครับ
อืมมันก็จะอัปเดตขึ้นในเป๋าตังวันที่8
อืม
ถูกต้องครับใช่ครับ
ตุลาคม
ครับ
จะเห็นการเคลื่อนไหวของจำนวนห้องทุกครั้งที่มีการชำระค่าห้อง
อืม
60% เพราะเราช่วย 40% แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องถูกไหมครับต่อคืนดังนั้นเนี่ยมันจะขยับทุกครั้งที่มีการชำระเงินผ่านเป๋าตังนะ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ครับครับ
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือในเว็บไซต์ของเราเที่ยวด้วยกันตอนนี้ที่ยังคงเป็น2ล้านสิทธิ์เนี่ยพอวันที่8ปุ๊บเนี่ยต้องคอยมาเช็คแล้วมันจะลดลงไปลดลงไปเพราะคนจะเริ่ม
ใช่ครับใช่ครับใช่
อืม
จองสิทธิ์
ใช่ครับ จองพอจอง จองใช้สิทธิ์ห้องที่มีอยู่ชำระเงินใช่ไหม 60%
อ่า อ่าเข้าใจละ
นะครับแล้วทุกคนก็ห้องมันจะตัดไปเรื่อยๆเพราะจำนวนห้องที่หายที่ลดลงไปนั้นหมายถึงว่าเราต้องไปกันเงินงบประมาณ
ค่ะ
40% สำหรับค่าห้องให้กับทุกคนนะถูกไหมครับในโครงการนี้ใช่ไหมครับรวมทั้ง
อ่า
ครับ
ค่ะ
e-voucher ด้วยครับครับ
ค่ะ
คราวนี้ท่านผู้ว่าที่ท่านผู้ว่าบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ลงทะเบียนเฟส1เฟส2แล้วแต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์
ครับ
ก็คือต้องมาลงทะเบียนใหม่ใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ครับ
อ๋อไม่ต้องเหรอฮะ
ก็ไม่ครับท่านก็ยังมีสิทธิ์ของท่านอยู่แต่ว่าตอนพอมีแอปพลิเคชันเป๋าตังและมีปุ่มของทัวร์เที่ยวไทยขึ้นมาท่านอาจจะต้องยอมรับเงื่อนไขการร่วมโครงการใหม่ซึ่งเรามีการปรับปรุงมากขึ้นครับเพิ่มขึ้น
อืม
อ๋อเพราะว่ามีคุณผู้ฟังบอกว่าเนี่ยลงทะเบียนตอนนี้แล้วปรากฏว่ามันมีข้อมูลบอกว่าท่านลงทะเบียนไว้แล้วเขาบอกเขาไม่ได้ใช้สิทธิ์แต่มันมีขึ้นว่า
แค่นั้นเองครับ อ๋อแล้วลงทะเบียนแล้วก็ท่านยังมีสิทธิ์อยู่เหมือนเดิมครับท่าน
อ๋อ
ค่ะ
ต่อจากนี้ไปท่านต้องไปเข้าแอปเป๋าตังครับ
อ๋อ
ก็คือวันที่
เพื่อทำการ
อืม
8
จองใช่ครับใช่ครับนั้นบาง
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้ว
คนเข้าไปตอนนี้บางคนเข้าไปแอปตอนนี้ไม่เจอ
ไม่เจอค่ะ
ปุ่มเราไม่เจอครับยังไม่เจอต้อง
เก๋เมื่อ คืนเก๋ก็หาอยู่งงงงเหมือนกัน
รอ
ต้องรอวันที่8
วันที่8 รอวันที่8
อ๋
อ่
ครับรอวันที่ 8เพ
อ
า
ราะว่านะครับเพราะ
ค่ะ
ยังจองไม่ได้นะครับนี้ต้องความ
อ่า
อ่า
เข้าใจนะครับส่วนอีกโครงการหนึ่งครับคุณจนะคือโครงการทัวร์เที่ยวไทย
ทัวร์เที่ยวไทย อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นการให้คนไทยรัฐบาลอยากให้คนไทยไปเที่ยวกันนะครับแต่ว่าต้องเป็นการเที่ยวนะครับผ่านบริษัทนำเที่ยว
ค่ะ
อ๋อ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราคนไทยอายุตั้งแต่18ปีขึ้นไปนะครับรัฐบาลจ่ายให้ 40% แต่ไม่เกิน 5,000 บาทนะครับสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวต่อสิทธิ์อันนี้มีจำนวน1ล้านสิทธิ์นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับการคนที่คนไหนบอกเอ๊ะแล้วไปทัวร์เที่ยวไทยแล้วจะไป
ครับ
ทัวร์เที่ยวไทยแล้วหรือไปโครงการเราเที่ยวด้วยกันสามารถใช้สิทธิ์ร่วมกันได้ไหม สามารถที่จะรับสิทธิ์ได้ทั้งสองโครงการแต่ใช้สิทธิ์ในเวลาเดียวกันไม่ได้
โอ้ อืมครับครับ
นะครับดังนั้นบางคนบอกว่าเอ๊ะผมซื้อทัวร์ไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวผมไม่ต้องจ่ายค่าห้องเดี๋ยวผมไปเอาค่าห้องจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันนี้ไม่ได้นะครับดังนั้น
ฮะ
ท่านมีสิทธิ์ที่จะรับท่านคุณตะวันเองก็สามารถที่จะรับได้ทั้งสองโครงการแต่ไม่สามารถใช้สิทธิประโยชน์ที่รัฐบาลให้ในเวลาเดียวกัน
พร้อมกัน
อืม
เท่านั้นเองนะครับ
อืม
แต่ทัวร์เที่ยวไทยนี่ได้สิทธิ์เดียวใช่ไหมฮะท่าน
ดังนั้น สิทธิ์เดียวครับหนึ่งสิทธิ์เดียวครับมีทั้งหมด1ล้านสิทธิ์นะครับที่จะต้องไปเที่ยวนะครับขั้นตอนนี้ง่ายเลยครับตอนนี้ท่านก็เข้า
อืม ครับ
สำหรับผู้ประกอบการนะครับในช่วงเวลานี้เป็นส่วนผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็ไป เขาเรียกว่าไปลงทะเบียนนะครับไปเปิดถุงเงินนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีคนเข้าไปสมัครประมาณ 1,561 ราย
อืม
ซึ่ง1บริษัทเนี่ยสามารถรับลูกทัวร์ได้ประมาณ 1,000 คนไม่เกินนั้นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับหลังในส่วนของเราบ้างสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยากจะไปเที่ยวโครงการทัวร์เที่ยวไทยนะครับก็จะจองทัวร์ได้ตั้งแต่วันที่8ตุลาคมเหมือนกัน
อ๋
อืม
นะครับ
อ
ค่ะ
โดยมีขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะครับอันที่หนึ่งก็คือไปกดรับสิทธิ์จากเป๋าตังก่อนนะครับไปกดรับสิทธิ์ก่อนนะครับอันนี้ทุกคนยังไม่เคยรับสิทธิ์ก็ต้องไปกดรับสิทธิ์ก่อนเมื่อกดรับสิทธิ์นะครับก็จะต้องยอมรับเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการ นะครับหลังจากนั้นก็เลือกรายการนำเที่ยวบนเว็บไซต์นะครับแล้วก็ติดต่อจองทัวร์กับผู้ประกอบการครับง่ายๆ 3-4 ขั้นตอนแค่นี้เองครับที่สามารถที่จะไปเที่ยวไปกับโครงการทัวร์เที่ยวไทยซึ่งรัฐบาลจ่ายให้อย่างที่นำเรียนนะครับว่า
อืม
40% ไม่เกิน 5,000 บาทนะครับซึ่งระดับทัวร์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ระดับก็คือตั้งแต่
ค่ะ
Silver Gold แล้วก็ Platinum ตามระดับราคาคุณภาพและความคุ้มค่าของคุณภาพทัวร์ครับ
อืมเป้าหมายของการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวภายใต้โครงการทั้งสองโครงการนี้วางไว้ยังไงบ้างคะ
คือผมคิดว่ามันคงเป็นเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายในประเทศนะครับเราทราบกันดีว่ามันมีเขาเรียกว่าตัวทวีคูณจากการใช้จ่ายเงินของภาครัฐลงไปทั้งสองโครงการนี้จะมีงบประมาณประมาณ 11,000 ล้านบาทนะครับให้คนไทยได้เดินทางท่องเที่ยวนะครับจนถึงต้นปีหน้านะแต่เงินที่ใส่ไป 11,000 ล้านบาทเนี่ยเนื่องจากว่ารัฐบาลเป็นลักษณะโคเพถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็หวังว่าจะมีเงินที่มันงอกเงยจากงบประมาณที่ใส่ลงไปไม่น้อยกว่า 27,500 ล้านบาทครับ
อืมครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้เรื่องของทัวร์เที่ยวไทยใครอยากจะไปใช้สิทธิ์1ทัวร์ 1โครงการก็วันนี้
ค่ะ
เริ่มลงทะเบียนได้แต่ว่าจะเข้าไปใช้บริการจองสิทธิ์จริงๆก็คือ8ตุลาคมเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทั้งสองโครงการ8 ตุลาคมครับ
ค่ะท่านผู้ว่าถามอี้กนิดค่ะอย่างจำนวนสิทธิ์ตั๋วเครื่องบินล่ะคะตรงนี้
โอ ตั๋วเครื่องบินครับ
ตั๋วเครื่องบินก็เหมือนกันครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนเนื่องจากว่าสิทธิของตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนะครับมีการจองห้องพักถูกไหมครับเมื่อมีการจองห้องพักดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้จองตั๋วไม่ได้จองห้องพักก็ไม่สามารถที่จะจองตั๋วเครื่องบินได้นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่
อืม
อ๋อ
หนึ่งนะครับส่วนราคาตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็จะมีที่เราสนับสนุน 1,000 บาทอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ยกเว้นในกรณีที่เป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดหลักอย่างเช่นจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ซึ่งเราอยากให้มีการเดินทางไปเนี่ยระยะทางไกลๆเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็จะสนับสนุน 2,000 บาทต่อที่นั่งต่อ room night ฮะที่มันมานะครับดัง
อ๋อ
อืม
นั้นพูดง่ายๆตัวอย่างเช่นสมมติว่าผมจองห้องพักแล้วตรงนี้2คนไปเชียงใหม่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ชื่อคุณถวัลย์อย่างเงี้ยคุณถวัลย์ก็สามารถที่เอาสิทธิ์ของจองห้องพักเนี่ยเอา
ครับ
ซื้อ
มานะครับจองตั๋วเครื่องบินชื่อมัน
ตั๋ว อืม
อืม
ต้องตรงกันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็
ครับ
ทำเรื่องของแต่หลักการที่เดียวว่ากรณีตั๋วเครื่องบินเนี่ยท่านจะต้องมาขอคืนทีหลังนะครับท่านต้องจ่ายไปก่อนรัฐบาลที่จะจ่ายคืนให้ครับ
อืมอ่าได้ค่ะ
อ๋อครับ โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านี่น่าจะเป็น ความสดใสที่คนไทยหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอนะท่านผู้ว่าเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอยู่กับบ้านจนหน้าตาน้ำหนักอะไรต่างๆมันขึ้น
ค่ะ
<laughs> แต่คราวนี้เรื่องมาตรการการป้องกันโควิดอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ท่านเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าหลายๆคนก็ยังไม่ค่อยมั่นใจอะ
จริงๆเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้ฮะเรื่องมาตรการโควิดต่างๆเนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปตาม สถานการณ์ของการรับวัคซีนของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีรับเพิ่มมากขึ้นอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราเข้าใจกันว่ารับวัคซีนเองก็ไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อแต่ขณะที่เราต้องอยู่กับโควิดดังนั้นเนี่ยมาตรการในการป้องกันมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะการเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับหรือการที่ต้องระมัดระวังหมั่นล้างมือบ่อยๆต่างๆเหล่านี้ซึ่งหลายคนเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ระมัดระวังอยู่แล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ขอให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็มีความสำนึกว่ามันจะต้องอยู่กับมันสักระยะหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยผมเห็นตัวอย่างหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นผมเห็นคนเดินลงมาจากรถเมล์เนี่ยสิ่งแรกที่เขาทำคือเขาสเปรย์มือก่อนเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นทุกคนใส่หน้ากาก2ชั้นนะครับนั่นผมคิดว่าอย่างเรื่องท่องเที่ยวก็เหมือนกันนะครับท่องเที่ยวเนี่ยไปก็สังเกตไหมฮะว่าไปกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถยนต์นะเป็นนั่งรถไปเป็นรถตู้รถอะไรไปซึ่งมั่นใจว่าคนที่ไปด้วยเนี่ยนะครับจะรู้จักไทม์ไลน์นะครับว่ารู้ว่าไปไหนมาไหนเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องอยู่กับโควิดดังนั้นเนี่ยขณะเดียวกันมาตรการของรัฐที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีมาตรการกำกับอยู่แล้วไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากขอความมั่นใจทางผู้ว่าเนื่องจากท่านผู้ว่าเนี่ยต้องเดินทางไปติดต่องานค่อนข้างบ่อย ท่านมีความมั่นใจใช่ไหมครับว่ามาตรการที่เราป้องกันตัวเองแล้วก็มาตรการภาครัฐที่วางระบบไว้ให้เราป้องกันการแพร่เชื้อสามารถที่จะอยู่กับโควิดได้
ครับ โอ้มั่นใจเลยครับจริงๆวันนี้ที่ผมให้สัมภาษณ์อยู่ผมก็มาประชุมผู้ประกอบการที่พัทยานะครับ
อืมครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าพัทยานั้นอยู่ในพื้นที่นำร่องที่จะต้องเปิดพื้นที่ในวันที่1พฤศจิกายนก็มานะฮะมาซักซ้อมความเข้าใจการเตรียมความพร้อมที่สามารถดำเนินการได้แต่ทุกคนยอมรับนะครับว่ามาตรการด้านสาธารณสุขเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่ทำยังไงที่จะสร้างสมดุลในมิติของสาธารณสุขไปพร้อมๆกับด้านของเศรษฐกิจเพื่อให้ชีวิตเรากลับมาเป็นปกติให้ได้เรื่องนี้ผมว่าเป็นความท้าทายที่ไม่เฉพาะภาคการท่องเที่ยวนะฮะทุกๆคนในโลกนี้นะครับจะต้องช่วยกันนะครับในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่ามากเลยนะคะ
อืมครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคุณยุทธศักดิ์สุภสรนะฮะตอนนี้ท่าน
ค่ะ ตอนนี้เออตอนนี้
ก็เรียกว่าทำงานหนักนะเพราะว่ามันจะเรียกว่าการให้เศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวมันกระเตื้องเนี่ยมันจะต้องมีมาตรการหลายๆอย่างที่ก่อให้เกิดความมั่นใจกับผู้ท่องเที่ยว
ค่ะ ใช่แล้วก็ตอนนี้หลายๆพื้นที่นะคะเตรียมความพร้อมนะคะเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างทางด้านผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็